สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันในสายดีเป็นไปตามคาดครับเมื่ออินโดนีเซียต้านความร้อนแรงของซามูไรบลูไม่ไหวพ่ายไปสามประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็ต้องชื่นชมนะครับที่สามารถยิงทีมชาติญี่ปุ่นได้หนึ่งประตูครับและอีกคู่ครับในสายเดียวกันครับทีมจากชาติอาเซียนเช่นเดียวกันครับทีมชาติเวียดนามนั่นเองครับซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้เวียดนามมีศูนย์แต้มนะครับต้องการจะคว้าชนะในนัดนี้ให้ได้ซึ่งเวียดนามก็ออกนำอิรักไปก่อนเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่สำหรับเวียดนามแล้วไม่โดนใบแดงก็ไม่ใช่เวียดนามสิครับผมพวกเขาโดนใบแดงก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับทำให้ครึ่งหลังมีผู้เล่นน้อยกว่าอิรักครับและครึ่งหลังเองอิรักมาตามตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ยิงแซงไป สองหนึ่ง เวียดนามตามตีเสมอครับแต่เวียดนามก็โดนนาทีบาปครับผมโดนจุดโทษของอิรักเข้าไปทำให้จบเกมเวียดนามพ่ายแพ้ไปสามประตูต่อสองครับซึ่งหลังจากจบเกมครับอิรักมีเก้าแต้มญี่ปุ่นมีหกแต้มอินโดนีเซียมีสามแต้มแล้วก็เวียดนามมีศูนย์แต้มครับสำหรับสายดีนี่ซึ่งพอจบอย่างนี้เวียดนามไม่มีแต้มกลับบ้านเลยก็มีคอมเมนต์จากแฟนๆฟุตบอลเวียดนามสิครับที่เขาจะต้องมาคอมเมนต์เขามีการพูดหลายสิ่งหลายอย่างครับอย่างแรกเขาบอกว่านัดสุดท้ายเนี่ยจบแบบนี้ดูภาพลักษณ์เวียดนามดีขึ้นเยอะเลยอย่างน้อยก็แพ้ สามสอง ในนัดสุดท้ายบางคนก็บอกว่าสำหรับเวียดนามแล้วการแข่งขันเอเชียนคัพมันดูเล็กไปแล้วเราเองจำเป็นต้องรีบกลับไปเตรียมตัวในการแข่งขันฟุตบอลโลกแหม่อันนี้แซวหรือพูดจริงครับเนี่ยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหลังจากนี้คงต้องฝากประเทศไทยให้ช่วยล้างแค้นให้กับเวียดนามของเราด้วยจัดไปครับรออะไรนะครับอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนๆฟุตบอลเวียดนามกันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังครับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามภายหลังจากที่เขาต้องกลับบ้านพร้อมกับศูนย์แต้มแฟนฟุตบอลเวียดนามเขาจะว่าอย่างไรไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าด้วยความสามารถของเวียดนามในครั้งนี้ฉันบอกเลยมันคือประสบการณ์ที่ดีที่สำหรับต่อยอดไปแข่งขันในระดับฟุตบอลโลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันบอกเลยว่ากองหลังในยุคปาร์คเนี่ยเล่นไม่ค่อยสวยงามแต่ทำผลงานได้ดีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจสำหรับเวียดนามเราต้องเข้มแข็งและต้องไม่เศร้าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโชคดีจังที่เวียดนามอยู่อันดับที่สี่ของตารางแหม่ตารางมีสี่ทีมมันจะให้มากกว่านี้ได้ยังไงครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสามนัดโดนไปสองใบแดงบอกได้เลยว่าเวียดนามของเรากลายเป็นผู้เล่นที่สกปรกมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า กลับไปที่อาเซียนดีกว่า อย่างน้อยฝีเท้าของผู้เล่นยังดูไม่แตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยต้องกลับบ้านด้วยมือเปล่าสามนัดกับศูนย์แต้ม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของเราเล่นดีเกินไป ก็เลยโดนเขาตัดออกจากการแข่งขัน <laughs> คิดได้ยังไงครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของเราอย่างน้อยก็ยังพอมีลุ้นเข้ารอบแม่ศูนย์แต้มนี่ยังลุ้นเข้ารอบอีกแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้ไม่รู้จะแพ้เยอะอะไรขนาดนี้ แพ้แม้กระทั่งอินโดนีเซีย ฉันไม่อยากจะพูดอะไร มันหมดความศรัทธากับฟุตบอลเวียดนามไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันบอกเลยว่าโค้ชเวียดนามตอนนี้นะ เขาไม่มีความสามารถ เขาไร้ความสามารถ ฟุตบอลเวียดนามกำลังเดินในหนทางที่ผิด หนทางที่หิน ฉันบอกเลยว่าควรเปลี่ยนโค้ชโดยด่วน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้โค้ชคนนี้เนี่ยลาออกเต็มที กลยุทธ์ของโค้ชคนนี้เนี่ยไม่สามารถทำให้เวียดนามแข็งแกร่งขึ้นได้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าผู้เล่นเวียดนามของเราอ่อนแอนะ แต่โค้ชเนี่ยไม่สามารถเลือกผู้เล่นที่ถูกต้องลงแข่งขันได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโชคดีของเราอยู่ที่นายปาร์คทั้งหมดแล้วสำหรับซูซิเย่เขาไม่มีโชคอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจบทัวร์นาเมนต์นักข่าวในประเทศบอกว่าพวกเราจบแบบแพ้สามนัดรวด และก็ศูนย์แต้มอันดับท้ายตารางเบื่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทูซิเย่เนี่ยเขาไม่เหมาะจะคุมทีมชาติให้ไปคุม ยู สิบสาม และ ยู สิบห้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแพ้ทุกเกมก็ไม่เป็นไร นี่มันคือทัวร์นาเมนต์ใหญ่เวียดนามรู้สึกเจ็บปวดน้อยลงหลังจากแมตช์สุดท้ายที่แพ้ไปสามประตูต่อสอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากอันดับที่เก้าสิบสาม ตอนนี้จะร้อยกว่าอยู่แล้ว กลายเป็นเวียดนามเป็นทีมสมัครเล่นไปเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอต้อนรับประเทศไทยสู่อันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างเต็มตัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นของเรานี่ยังคงไม่มีประสบการณ์ แต่ฉันบอกได้เลยว่ากรรมการในนั้นนี้เป่าได้อย่างลำเอียงมาก แจกใบเหลืองเวียดนามเยอะเกินไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยความสามารถของทุซิเย่อันดับของเวียดนามจะก้าวสู่ท็อปหนึ่งร้อยสิบในไม่ช้านี้แหมอันนี้น่าจะประชดนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการที่โค้ชคนนี้นะพาเวียดนามไปแข่งขันเหมือนกับพาเด็กๆซื้อตั๋วไปเที่ยวอย่างไรอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า อาเซียนก็ไม่สามารถเอาชนะได้ทุกทีม ส่วนเอเชียก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยแม้แต่ทีมเดียว ฉันบอกเลยว่ายังอีกยาวไกลสำหรับเวียดนามของเราที่จะไปฟุตบอลโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สอง นัด สอง ใบแดง สาม จุดโทษ เสีย แปด ประตู อะไรมันจะแย่ขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเห็นอิรักเล่นเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พูดเลยว่าพวกเขาไม่อยากเจอทีมแล้วก็ไม่อยากเล่นกับเราด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแข่งขันนี้อิรักรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจสกอร์เท่าไหร่ จริงๆแล้วมันควรออกมา สี่สอง หรือ ห้าสอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความพ่ายแพ้ สาม นัดติดต่อกัน มันสะท้อนถึงอันดับของเวียดนามในปัจจุบัน และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าสำหรับจบทัวร์นาเมนต์นี้เวียดนามยังอยู่อันดับที่หนึ่งอยู่ ถ้านับจากท้ายตาราง อ้าวแซวกันเองแล้วครับเวียดนาม เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์แฟนฟุตบอลเวียดนาม ซึ่งหลังจากจบเกมนี้จบนัดสุดท้ายนี้ เวียดนามกลับบ้านพร้อมกับศูนย์แต้มครับ ส่วนอินโดนีเซียผมว่ายังพอมีลุ้นในวันพรุ่งนี้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องวัดใจกันหน่อยครับ โอกาสที่จะเข้ารอบยังพอมีครับ แต่ก็น้อยเสียเหลือเกินครับผม แต่อย่างไรครับวันนี้ครับทีมชาติไทยของเราจะลงทำการแข่งขันในนัดสุดท้ายครับ นัดที่สาม เจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับ ต้องบอกว่าแฟนๆชาวไทยพลาดด้วยไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแล้วครับผม ขอเสียงเชียร์ขอแรงใจให้ทัพช้างศึกของเราหน่อยครับผม ช้างศึกสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม